ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผม Imr Casting นะวันนี้ก็จะมา review เกมเกมหนึ่งซึ่งเป็นเกมออกใหม่ทางการทาง Garena เอ ทู เอ็ม Ubisoft ดับเบิล Y ไอ เอ็น ซี ร่วมกันสร้างเกมนี้ขึ้นนะครับผมเป็นเกม MOBA เกมใหม่ซึ่ง อยากให้คนไทยรู้จักมากขึ้นนะครับผมเป็นเกมแนว MOBA ชื่อว่าเกม Strife นะครับผมก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่ของผู้พัฒนาเกมไปทุกเกมนะว่าคนที่เคยเล่น ก็คือไม่ว่าจะเป็นปัญหาการ ward last kill หรือ courier อะไรพวกเนี้ยก็คือเกมเนี้ยเขาจะสร้างในการวาดก็คือมีจุดวาดอยู่นะแล้วก็สามารถเดินไปปุ๊บเปิดวาดได้เลยนะผมส่วนการ last kill นี่ไม่จำเป็นเพราะว่าเกมนี้แม้ในคลิปก็คือจะมีการ แชร์เงินแชร์โกะแชร์เหรียญนะด้วยกันนะผมทำให้ ไม่มีปัญหาการทะเลาะกันส่วน courier เราสามารถกดตัว G เพื่อส่งของเป็นส่งของได้นะผมซึ่งลิงตัวเนี้ยมันจะช่วยในการคือเป็นลิงตัวเนี้ยคือทุกคนมีหมดทุกคนไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องแย่งกันนะผมคือ ทำให้เกมเนี้ยไม่มีการขัดแย้งในทีมครับผมเอ ทู Game เนี่ยมีแนวคิดที่พัฒนาเกมนี้เป็นแนว MOBA ตัวใหม่ซึ่งฉีกกฎเกม MOBA เดิมๆมีการลดปัญหาความขัดแย้งกันในตัวเล่นนะรวมถึงเพิ่มความสมดุลและความเทียบเท่า ให้กับผู้เล่นทุกตำแหน่งซึ่งปรับสมดุลฮีโร่ทุกตัวนะผมไม่ต้องมาเหมือนกับอัปเดตแบบเหมือนเกมดังๆเกมฮอนอะไรเงี้ยคือ ฮีโร่ก็คือเปิดมาวันแรกคือโหดเลยแต่เกมนี้เขาจะปรับมาให้เลยคือฮีโร่ทุกตัวสมดุลกันนะครับผม อันนี้เป็นถือว่าเป็น MOBA ยุคสองเลยนะ ความรู้สึกที่ผมเล่น ความรู้สึก ตอนแรกก็โอเคนะผมชอบในโมเดลของมันคือโมเดลมันมีความ smooth นะผมความแบบไม่มีเหลี่ยมแบบว่าไม่มีเหลี่ยมแบบเหลี่ยมๆอ่ะมันเป็นแบบ smooth ไปเลยอ่ะมันทำให้ดูแบบดูดีนะผม ก็ เป็นเกมที่แบบ บอกเลยว่าบอกได้เลยว่าคล้าย แอล โอ แอล และ ฮอน มากๆนะผมคือ เป็นเกมก็ยังว่าแหละคนสร้างคนเดียวกันนะผมจะเอาอะไรมากนะอืม ความสวยความงามนะกราฟิกเหรอ รายละเอียดเสียงประกอบ กราฟิกก็ทำได้ดีนะผมชอบนะ กราฟิกอะเพราะว่ามันกินสเปคน้อยมากนะผม สำหรับคอมผมอะ <laughs> ทีมไอตัวเกมก็ออกมาเป็นตัวละครดูน่ารักนะทำให้ผู้หญิงเล่นได้ผู้ชายก็เล่นได้อะไรเงี้ยแบบว่าเรื่องสนุกด้วยกันเนี่ยผมอ่า ส่วนเรื่องกราฟิกที่ทำออกมา ดูดูสวยดูขลังเข้ากับเนื้อเนื้อเรื่องของเกมจริงๆครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยถ้าคุณเข้าไปในการเล่นเกมเนี่ยมันจะมี จำลองเนื้อเรื่องขึ้นมาจำแบบตอนฝึกเล่นนะครับผมจะมีจำลองการจำลองเนื้อเรื่องมาช่วงหนึ่งก็คือ ทำได้ดีมากสำหรับเอ ทู เกมแบบ ส่งมาได้ดีมากครับเรื่องเหตุผลเลยแบบเนี้ย เจ๋งผมชอบมากการเสนอดีมากในเกมนี้นะผม ถึงหลายคนจะบอกว่าเกมนี้มันก็เหมือนกับ League of Legends นะพี่เหมือนกับ Hero of the Earth นะพี่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ครับมันเหมือนกับ เรียกว่าเกมใหม่เกมนึงเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันฉีกแตกต่างไปเลยครับต้องเข้าใจส่วนนี้ด้วยคือ ทุก ทุกค่ายเกมนะครับที่ทำมาจริงๆนะ มันไม่ใช่จะตั้งใจทำให้เหมือนเดิมหรอกครับต้องฉีกออกไป นะผม ซึ่งโดยรวมครับ feature เด่นๆ ก็ทั้งสองเกมนี้ก็มาเช่นพวกเอ่อ Terraria หญ้าในเกมเหมือน LOL นะครับเอฟเฟกต์ฮอนตัวละครที่น่าข้างน่ารักและเท่ก็คล้ายๆกัน มีบอสฮอนก็คือเป็นคิงคองอะไรประมาณนี้นะครับผม อืม ต่อมาครับ ระบบสัตว์เลี้ยงครับผม ระบบสัตว์เลี้ยงในเกมนี้ก็ถือว่าคล้ายๆ LOL คือ LOL เราจะมาสามารถเลือกเอ่อเลือก skill ใช่ไหมฮะเลือก skill พิเศษนะครับ แต่นี่จะเป็นแบบความสามารถของสัตว์เลี้ยงของเราคือ แล้วแต่ประสิทธิภาพที่เราจะเลือกนะครับผมสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะฮะก็มีมากมายครับผมน่ารักน่ารักนะฮะอ่าระบบนี้ผมน่าสนใจมากคือ ระบบ out of combat นะฮะที่ฟื้นฟูพลังชีวิต เมื่อนาขณะอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆจะมีเด้งค่อยๆ regen เลือดขึ้นมาเรื่อยๆมันอยู่ในบ่อน้ำแต่ว่าจะช้ากว่านะค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะก็คือถ้าคุณอยากให้มัน regen เร็วขึ้น คุณก็ต้องออกของที่มัน regen เลือดและ regen mana นะครับผม แล้วก็วิธีนี้คือในการประหยัดเงินซื้อด้วยฮะประหยัดเงินเป็นคนขี้ยานะครับผมอ่าฮะต่อไปนะครับผม ข้อดี ข้อดีเหรอตัวเกมฉีกกฎเดิมๆของ MOBA ไปลดปัญหาการขัดแย้งหรือทะเลาะกันภายในทีมนะครับผม ข้อ สอง นี่ตัวเกมมีภาพที่ลื่นไหลและสบายตานะครับผม สาม ระบบสัตว์เลี้ยงมีเสมือนว่ามี skill เพิ่มขึ้นนะครับผม สามารถเลือกใช้ได้ตามสไตล์นะ สี่ ระบบบอสที่มี สอง ตัวนะผมตัวหนึ่งใช้เงินเก็บเลเวลอีกตัวหนึ่งมาช่วยกันตีฐานนะครับชื่อเป็นลิงคิงคองยักษ์ตัวใหญ่สีขาวๆนะครับผมน่ารักเหมือนกัน ข้อสุดท้ายนี่แผนที่กระชับมากๆครับเข้าปะทะได้ไวครับ ไม่มีการแบ่งแยกว่าเลนใกล้เลนไกลครับผมเลนเท่ากันหมดนะครับ นี่คือข้อดีผมชอบมาก ส่วนข้อเสียคือ ตอนนี้มันเพิ่งเปิด Open Beta มาเมื่อไม่กี่วันนี้ก็คือยังฮีโร่ยังมีให้เลือกน้อยนะผมสองก็คือ Tower เนี่ยมีระบบที่เข้ามาแทนคือวาดมีน้อยเกินไปครับทำให้มองเห็นไม่ทั่วถึงนะครับผม ข้อที่สามเออ skill สัตว์เลี้ยง cooldown นานใช่ครับ cooldown เป็นร้อยเลยครับ ซึ่ง skill ไม่ดีนักหนา cooldown นานมากครับ cooldown มากแบบรอไปเถอะนะ ก็สำหรับเกมนี้ครับสำหรับเพพักก็เป็นเปิดตัวเป็นการสมัคร ไอ ดี แล้วเรียบร้อยอยากให้ทุกคนมาเล่นกันนะครับผมสำหรับเกม Strife ครับผม Open Beta แล้ว แล้วเจอกันในเกมครับผม
A star's light shines on long after it dies. Oh, in the night, live every day as if it's your last. Our memories been bright like beacons of the past. Oh, in the night, now we race against the sun. Now.